สวัสดีค่ะแม่ดวงใจ
บ้านโนนละกอเด้อค่ะ
ป้าดมื้อนี้เป็นบุญพี่น้อง
จ้า
แม่ดวงใจมาบอกไปตักบาตรบ้านติแม่
จ้า วันที่15
วันที่15เพิ่นมาบอกผู้ที่ดวงดีถูกรางวัลที่1 12 ล้าน
จ้า
มาเหยียบบ้านให้งวดหน้าให้สาวบ้านนาถึกเด้อ
<laughs>
<laughs> เป็นจังไดคือโศกหมานฝันอีหยังคือได้ฮอด
เออ
หกตัวปานนั้น
ก็ บ่ได้ฝัน แต่ว่าก็
จ้า
เขาก็ไปขายลอตเตอรี่ถึงเล่ถึงบ้านเนาะ
จ้า
บัดนี้ก็ ไอ้ก็เลยว่าป้าอัน มาบ่ซื้อลอตเตอรี่ที่งวดนี้โอ้ยป้าบ่ฝัน งวดนี้บ่ซื้อดอกหวยอิหยังก็สิบ่ซื้อ
จ้า
ก็เลยย่างหนีไป แต่ว่าลอตเตอรี่มันแบไว้กับตัวแล้ว
จ้า จ้า
ให้เฮาเบิ่ง บัดนี้ก็เลยบัดโอ้ยให้แหกมันให้ป้าก็บ่เอาจักใบเนาะป้ามาเอาจักใบแน่มันว่านะ
จ้า
ก็เลยเดินกลับมา เดินกลับไปหาลอตเตอรี่นะ ก็เลยไปดึงเอา65ปัดดึงออกมา
อืม
เออ ดึงออกมาแล้วก็บ่สนใจบ่รู้ว่าสามตัวเด้
จ้า
รู้แต่ว่าสองตัวนั่นแหละ บัดนี้พอดึงออกแล้วก็เอาไปไว้ใต้หมอนเลย
อืม จ้า
เอาไปไว้ ในห้องนอนนะ
ค่ะ
บัดนี้มื้อแลงก็เลยฝัน มื้อแลงก็เลยฝันว่า พ่อกับแม่ที่ทำบุญไปปีกายเมื่อกี้นี่นะ
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็บ้านเก่าอยู่บ้านหัวตะพานเนาะ
จ้า
เพิ่นก็อยู่เทิงเฮียนสามคนเลยเด้
จ้า
เทิงเฮียนน่ะมี แต่อัน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวน่ะเฮ็ดหลายๆนะเฮ็ดเต็ม ก็เลยพ่อก็เลยว่าอีนางพ่อทำไว้ให้มึงกินได้นี่วางที่
อืม
อันมากินลานแม่พัดมีไว้เต็มกระด้งพุ่นวางที่
จ้า อืม
มันกระด้งม่อนเนาะบัดนี้ก็เลยไปกินกินกินอิ่มก็เจนจี้อ้วกน่ะกินพัดมีน่ะบัดนี้พอกินจี้อิ่มเลยก็เลยไปเหลียวดูเอ้าพัดมีมันก็เป็นสีเหลืองคือท้องเหลี่ยมหยาบๆอยู่
อืม
พัดมีนะ
อืม จ้า
นี่แหละ
ฝันดีคักเนาะ
เออ
ถือว่าพ่อกับแม่ตายไปมาให้โชค
พ่อกับแม่น่ะไห้คักๆเลยรู้อยู่เออ
เนาะ เทิงเป็นบุญแก่ข้าวสากนำเนาะช่วงนั้น
แม่น บัดที่นี่ แต่ว่ามือบุญเขาจากน่ะก็เอาไปเลี้ยงอยู่ เอาของไปเลี้ยงเพิ่น
จ้า
เออ
ได้กินติ่มกินเอ็ม
ได้กินอิ่มกินเต็มอยู่
อ
เอือบัดที่นี่พ่อถูกลอตเตอรี่12
ม
ล้านแล้วเนาะ มื้อแลงก็ฝัน
จ้า ฝันเห็นอีกติตกแลงมามื้อเลขออก
ฝันแต่ว่า เออพ่อถูกเลข16 ล้านมื้อนี้ล่ะ
จ้า
มันมื้อแลงก็ฝัน แต่ว่าอันนี้คือสิบ่แม่นเลขดอก มันฝันว่าแม่ชีนะ
จ้า
โตก็นุ่งชุดแม่ชีคือกัน แม่ชีนั่งอ้อม
ตัวแม่นี่น่ะ
เออนุ่งสีขาวนะ
อืม จ้า
บัดนี้แม่ชีก็ อ้อมอยู่ นั่งอ้อมอยู่
อืม
ก็เลยว่า เหลียวเบิ่งหน้าแล้วเอ้า บ่แม่นพี่น้องเจ้าของเจ้าคนจักว่าผู้ใดแม่ชีนะ
จ้า
แต่ว่ามันนั่งหอมอยู่เจ้าของก็เลยโอ้ยบ่รู้จักจักคน
อืม
บ่ได้คุยกันเด้
จ้า
บัดนี้เหลียวดูแล้วบ่รู้จักจักคนก็เลย ยายก็เลยนั่งก้มจังซี่
จ้า
เลือดปุตะมูกกับปากมันไหลเต็ม
อ
บัดืนี้เคยเล่าให้เขาฟังเขาก็คิดว่ามันเป็น
ม
อยู่ดีมีแรงแหละ
อืมเบิดทุกข์เบิดโศก
เออนั่นแหละ มันไหลออกเต็มเลย เต็มเสียขาวอ่ะ
เปื้อนเปื้อนเบิดแดงเลยแม่นบ่สีแดง
เออเต็มนี่ เต็มข้างหน้านี่ แต่ว่าบ่สาดมาทางนี้
จ้า
ย่อยตามที่มันย่อยลงอย่างนี้นะก้ม
จ้า
ที่ก้มนี่ก็เพราะว่าบ่รู้จักเพิ่นนะย่านเพิ่น
อ๋อย้านเพิ่นอืม
บ่รู้จักคือมันนั่งห่อมนะ
จ้า โอ
จังซี่นะ
้
มาที่นี่ ก็เลย แต่ว่าก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่แต่ว่าบ่ได้ฝันคือกัน ไปหยิบเอานะ
อืม อันนี้ได้ลอตเตอรี่ตัวใดไว้
ซื้อ 74
ซื้อ74 ไว้
เออบัดนี้พอซื้อ74แล้ว ลูกเขยฝันมานี่
อืม
แม่มึงกี่ถูกอีกซ้ำสองวางที่
อุ๊ย
มันฝัน
โอ้คือลูกเขยนี่ไปฝันว่าแม่น่ะ
เออ
จะถูกอีกซ้ำสอง
เออ
หมายถึงว่ารางวัลที่หนึ่งหรือจะวันละวันใดก็บ่รู้
อันนี้บ่รู้
โอ้สิซื้อไว้แล้ว74
เออ ซื้อไว้แล้วมันยังค่อยฝันซื้อยังวันนี้มันก็ฝันกลางคืนเลยอย่าง
อ้าวปกติลูกเขยฝันแม่นอยู่จำได้บ่ที่ได้เว้ากันเนาะกับแม่แต่ก่อนว่าอัน
ฝันแม่นอยู่ อืม อืม
เพิ่นฝันเห็นรถหรือเห็นหยังที่มันออกช่วงนั้น
เออ มันฝันแม่นอยู่แต่ว่ามันบ่สนใจ
อืม
ลูกเขยนั่น
บ่แม่นแม่นแล้วซะบ่
จักแล้วมันก็พ่อขึ้นรถไปนำกัน มื้อวานนี่ล่ะวะ
มื้อไปขึ้นสลาก
เออ มันเล่าให้ฟังว่าแม่แม่ว่าดิ ผมฝันว่า ตอนที่แรกว่า อันโอ้ยเจ้าหนิงถือลอตเตอรี่อีกแล้วโอ้ยบ่แม่นตัวนี้แม่ตัวนี้
อื
มันวางที่มันฝันน่ะโอ้บ่แม่นเจ้าหนิงตัวนี้
ม
แม่ตัวนี้ถูกแม่โอ้แม่คือถูกแล้วถูกอีกแท้มันว่าอย่างนี้ฝันนั่นน่ะ
แม่อีกแล้ว วี74ว่าติ
อืม
สิบ่ได้ไปหาซื้อไว้นำซะบ่มาเหยียบเรือนให้
อันนี้เขาฝากได้นี่ยิบให้นี่
เอามาเบิ่งแหน่ โอ้อันนี้หยิบให้เขาเอามาเบิ่งมาโชว์เบิ่ง
อันคู่หนู ของเจ้าของอยู่บ้านพุ่น
อ๋ออันนี้อัน
อืม
เขาฝากบุญเพิ่นเด้อค่ะให้ต่อบุญ
นี่ เนี่ ยเขาฝากนี่
74แม่นบ่แม่
เนี่ยเขาฝาก
74หล่อนๆเลยตัวนี้มีแต่74ตัวนี้คือจับให้เขาเขาขอดวงแม่
เออ เขาฝากมาแต่บ้านเขาให้ยิบให้ก็ยิบตัวเจ้าของหมักตัว ให้เขาอ่ะ
อ๋อ 74
เออ มันเป็นสั้น
อืมอันนี้ที่เขาฝากแม่เด้อเขาอยากให้คนดวงดีจับให้เนาะ
เออ เออ เออ
คือเลข74ตัวเดียว
อืม
บัดนี้แม่อายุเท่าใด ถ้าเลือดอาบตัวนี่
อัน เกิด04ยักปีวะ63อย่าง 64 ประมาณนี้ล่ะเออ
63 63 ย่าง 64 อืมพี่น้องบ่แน่เด้
ประมาณนี้อันนี้จับให้เขา
อ 663 664นี่มันสิออกไล่กันอยู่จั่งซี้เด้ว่าหั้นมันออก 65
อืม แม่น บ่แน่เด้ เออ
เอ้า
มันเหลือหกหยังยังบ่ออก
ก็6
63ออกแล้ว
6 603ออกเอิ้น606 662ออกแล้วเหลือ663กับ664 ที่ขันกันไว้ก็บ่แน่เนาะอันนี้เว้าสู่ฟังเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็เห็นแล้วเด้อที่แม่เอาให้โชว์เนาะ
เออนี่แหละอันเดียวกันนี่แหละ 674นี่แหละ
จ้ะ บัดนี้สิถามเด้บัดนี้ ไปเอาไปขึ้นรัฐบาล12ล้านได้คิวที่เท่าใด
คิวที่1132เออสี่ตัว
1132 พี่น้องเอ้ยมันมาตรงกับเลขดังแต่ละ
เออ ไปจับบัตรคิวนะ1132
ซื้อไว้ในเด้อมันดังแท้เด้นี่3223นี่ มันมีสำบ่ว่ามัน
มันบ่มีเลขอันนั้นก็สิอั้นแล้วล่ะ
โอ้ว่าติแต่ว่าถ้าแม่นว่าดวงดีจับตัวใดก็ถูกเนาะ
อืม อืม
คือจังที่แม่จับว่างหั่น
อืม อืม
บ่ได้คิดหยังจับแค่2 ใบก็ถูก
บ่ได้คิด
เพราะว่า
เลขออกเลยยังบ่รู้อยู่
ปกติสาวบ้านนาสิไปเฮ็ดข่าวตลอดเด้ไปได้เว้านั่งเว้ากันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม
งวดที่เฮาลงไปพูนที่ว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวฟันแม่นๆเฮาลงงวดแรกมันบ่ออกก็เลยบ่ได้ตามกัน
อืม เออมันบ่ออก บ่ได้ตามกัน
บัดนี้มามื้อนี้ได้เว้ากันไว้สัญญาไว้วางใดถ้าถึงรางวัลที่1สิมาเฮ็ดข่าวเด้อเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> เนาะ
เออ
มื้อนี้เพิ่นมาเหยียบบ้านให้ก็งวดหน้าให้สาวบ้านนาถึกเด้อ พอได้เฮนำกันแต่ว่าวันที่15นี่คือเลี้ยงบ้านเนาะไปทำบุญบ้านตักบาตรบ้าน
ไปทำบุญบ้านเออ
คือว่าถึงรางวัลที่1แล้วก็ตักบาตรบ้านให้ภูมิเจ้าที่เนาะ
แม่น
สิ่ง ใดๆนั่นล่ะตามความเชื่อเนาะค่ะ
เออเออตามความเชื่อ
งวดหน้าก็ให้ FC ถือนำเด้อ
แม่น
คันฟันหยังวันที่15อาจจะได้พ้อกันมื้อตักบาตรพุ่นล่ะเนาะจ้ะเอาคลิปนี้ก็
จ้า
เฮงๆปังๆรวยๆนั่นล่ะฟังให้จบเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า <laughs> จ้า
พี่น้องคะสำหรับ คุณแม่ดวงใจคนดวงเฮงเนาะถึก12ล้านเพิ่นมาหาสาวบ้านนาฮอดบ้านเลขเพิ่นฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะตัวเลขที่เพิ่นชอบคือ74เด้อเลขอายุเพิ่นคือ63ย่าง64พ.ศ.เกิด2504บัตรคิวที่เพิ่นไปเอาเงินฉลากกินแบ่ง12ล้านอยู่กองสลากได้1132 1132จ้ะในงวดวันที่16ตุลานี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าหลังจากที่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่4774 74 74มาแล้วลูกเขยเพิ่นฝันว่าเพิ่นจะถูกรางวัลอีกรอบที่2จ้ะเอาก็รอเบิ่งเนาะเพราะวันที่15ตุลานี่เพิ่นได้มาหาสาบนาฮอดบ้านให้ ไปตักบาตรบ้านเพราะว่าเพิ่นก็ซ้ำเป็นแม่ผู้หนึ่งเนาะเป็นแม่ฮัก เป็นหมู่เพื่อนแต่สมัยเรียนนะคะก็ รู้จักกันแล้วก็พ่อบ้านเพิ่นสนิทกับพ่อใหญ่อยู่บ้านพ่อใหญ่อยู่บ้านบ่สบายเพิ่นก็เลยได้มาเยี่ยมบ้านก็เลยถือมาบอกว่าให้ไปตักบาตรบ้านคือวันที่15ตุลา67เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศเนาะค่ะบ้านเพิ่นกับบ้านเลขที่สำหรับคุณแม่ดวงใจ คนดวงเฮง ถือ12ล้านในงวดวังหันเอาพี่น้องค่ะให้มีดวงคือเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาเหยียบบ้านให้สาวบนาก็ขอให้สาวบนาถึกคือเพิ่นเด้อ12ล้านเอาความเฮงความปังมาให้ค่ะย้ำเหมือนเดิมแนวทางเด้อพี่น้องค่ะมักจัดขัดผ่านคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า